สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องมาดามบูDKคือเก่าจ้ะ หิวตอนใดก็เฮ็ดตอนนั้นแหละจ้ะพี่น้องจ้ะ เรามีป่ากระเทียมเป็นของเราเอง จะมาเฮ็ดกุยช่ายเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ เที่ยวนี้ก็สิง่ายๆจ้ะ เบกกิ้งโซดานะคะใส่ลงไปค่ะ ช้อนหนึ่งกับอันนิดหน่อยอ่ะใส่เข้าไป น้ำตาล ก็ใส่3ช้อนชา ช้อนมาหน่อยพี่น้อง เกลือนิดหน่อย ใส่ลงไปแถม มักแถม บ่มีการตวงเด้อเที่ยวนี้ตะเอาเพราะว่ารีบฟ้าว น้ำมันพืชจ้ะพี่น้องจ้ะใส่เข้าไป โคเลโคเลให้เข้ากัน มีแป้งมันแป้งข้าวเหนียวแป้งข้าวเจ้าซ้ำเนี่ยเนาะพี่น้องจ้ะ มาดามบ่ได้ตวงบ่ได้หยังเด้อเพราะว่า มาดามเฮ็ดหลายเที่ยวแล้วนะเฮ็ดหลายเที่ยวแล้ว ก็คิดว่าอัน FC พี่น้องเฮาหลายๆคนก็คือสิเฮ็ดเป็นกันเบิดแล้วเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยเอาแบบ เอาความแบบรวดเร็วเอาความเร็วพี่น้องอยากกิน คันมันคืออยากกินนี่มันอยากพี่น้องห้ามบ่อยู่ ถ้าคิดอยากกินนี่ก็ เป็นอีหยังที่ว่าแบบ ต้องกินเดี๋ยวนี้จังซี่นะพี่น้อง แป้งเฮาผสมแป้งเฮาเอาน้ำร้อนเด้อพี่น้อง เอาน้ำร้อนแล้วผสมข้นๆแล้วก็ค่อยนวดเข้าไป ค่อยๆนวดเข้าไป แต่สูตรนี้ข้อยสิเฮ็ด แป้งบ่เหนียวปานใดดอกพี่น้องข้อยสิมาปั้น ยัดใส่เอาพี่น้องแล้วก็ไปนึ่ง ข้อยบ่ใส่ถาด ข้อยสิเฮ็ดแบบนึ่งนะพี่น้องแบบนี้ เฮ็ดแบบนึ่งจ้ะ สิบ่ทอดเอาทอดกินแล้ว เอาฮ้อนๆๆโอ้ย นี่จังแม่น บ่ใส่ถุงมือดอกพี่น้องเฮ็ดกินเองไม่บ่ได้กินนำข่อยดอกข่อยกินผู้เดียว กินบ่เบิดข่อยก็ตีฟรีซเอาไว้บาดหลังมาข่อยก็เอาออกมาอุ่นโอ้ยง่ายค่ะพี่น้องยามมัน เลิกงานก็มาเมื่อยๆจังซี้อยากกินจังซี้ก็เอาออกมาอุ่น บางเทื่อเราก็เอาออกไว้ก่อน ก่อนไปเฮ็ดงานจั่งซี้ เลิกงานมาเมื่อยๆก็ได้กิน บ่ต้องเฮ็ด นี่นะ บ่ต้องประหยัดใส่พี่น้อง ใส่เข้าไปหลายๆจ้ะ เรามีกระเทียมป่าเป็นของตัวเอง บ่ต้องประหยัดใส่ เฮ็ดเข้าไปหลายๆจ้ะพี่น้องจ้ะ ใส่เข้าไปเยอะๆเลย อ่ะ ลืมให้เบิ่ง อ่ะ นี่จ้ะ ก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง เอามานึ่ง ตอนนั้นก็ทาน้ำมันแล้วเรียบร้อยเนาะ ข้อยก็ทาน้ำมันอยู่ แต่ว่าข้อยก็ลืมกดกล้องแหมพี่น้อง อันนี้หม้อนึ่งเฮา มาดามใส่กับอันกระทะเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเตารุ่นใหม่ เตารุ่นใหม่นี่เพิ่นเป็นแม่เหล็ก เพิ่นเป็นแม่เหล็กจ้ะ ถ้ากระทะบ่มีอันเหล็กดูดมันก็ใส่กันบ่ได้จ้ะพี่น้อง อันหม้อนึ่งนี่เฮาซื้อ ซึ่งนี่เฮาซื้อมาจากบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ ซื้อมาจากบ้านเฮา พอดีมันบ่มีแม่เหล็กดูด ซึ่งบ้านเฮามันก็เป็นอลูมิเนียมธรรมดาจ้ะพี่น้อง มันเข้ากับอันเตาบ้านเพิ่นบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ มาดามก็บ่อยากทิ้งเสียดาย หอบมาหิ้วมาตั้งบักไกล ขึ้นข้ามน้ำข้ามทะเลมา ขึ้นเครื่องมาอีกต่างหากพี่น้อง มาดามก็บ่อยากทิ้งเนาะจ้ะเนาะ ก็นี่ละมาดัดแปลงใส่กระทะ ใส่กระทะเอาจ้ะพี่น้อง นี่ละก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ หน้าตากุยช่ายเรา หน้าตากุยช่ายเฮานึ่งออกมาแล้วก็สิเป็นแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้อง พี่น้องจ๋า โอ้ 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 โอ้ย โอ้ย ได้กินบ่น้อ ได้กินบ่ แต่อย่าแตกเด้อ โอ้ สวย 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 ออกมาสวย โอ้ พี่น้องจ๋า โอ้ กล้อง ไป อ่ะ อยากหมุน หมุนไปกระทะ อ่ะ หมุนไป บ่ได้ดอกพี่น้อง เฮ็ดมือเดียวบ่ได้ จ้ะพี่น้องจ๋า ล็อตแรก มา ล็อตสอง จัดไป เดี๋ยวสิเอาไปซิมอ่างหน้า เอฟซีจักหน่อย ทำเองกินเอง นักเลงพอ เพิ่นว่าเนาะ ว่าตามเพิ่นละวะ อยากกินเมื่อไหร่ก็วิ่งไปตัดเอากระเทียม บ่จักอึด ป่าของเราเอง บ่ต้องย้าน เพิ่นบ่หวงพี่น้องจ๋า มาจ้ะ กุยช่ายนึ่งพร้อมน้ำจิ้มเสร็จแล้วพี่น้อง มาเปิดกล่องกินกันเลยจ้ะ มา จะมากินอ่างหน้า พี่น้อง ทำเองกินเองนี่ละ มา มา กินแซ่บๆ นำกันจ้ะพี่น้องจ้ะ มา มากินกันพี่น้อง แซ่บๆ เลยจ้ะ อร่อยมาก คำใหญ่ๆ จากสวด เนี่ย เนี่ย แซ่บมาก ทำเองกินเองพี่น้องแซ่บคัก มีอีก อันนี้ตีฟรีซไปแล้วพี่น้อง ให้กิน กิน กินไม่หมดพรุ่งนี้ห่อไปโรงเรียน อุ๊ย บ่แม่น ห่อไปเฮ็ดงาน แกะเบิ่ง ไส้เด็ดๆ เลยพี่น้อง ให้เนาะ ไส้ โอ้ ไส้ฟรีพี่น้อง ไส้ฟรีนะคะ โคตรอร่อยเลยพี่น้องเอ้ย แป้งเนี่ยเหนียวนุ่ม ถูกใจคัก น้ำจิ้มก็แซ่บพี่น้อง แซ่บเลียมือเพิ่นว่า ค่ะ ไปพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ